รีบหามากิน ลดไขมัน ลดความดันโลหิต ด้วยผักชนิดนี้หาง่ายใกล้ตัวค่ะ อุ๊ยพี่ปลาไขมันในเลือดสูงผลเลือดออกมาแล้ว อยากลดไขมันในเลือด แล้วก็ตอนนี้มีเรื่องความดันด้วยพี่ปลาแนะนำอาหารหน่อย วันนี้พี่ปลาจะแนะนำผักที่หาง่ายใกล้ตัวทำแกงส้มอร่อยมากเลยค่ะ มะรุม มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกนะคะมะรุมเป็นพืชพื้นบ้านที่มีประโยชน์ สามารถรับประทานได้แทบทุกส่วน โดยเลือกใช้ใบที่ไม่แก่หรืออ่อนเกินไป รับประทานสดๆ หรือไม่ถูกความร้อนมากเกินไป มะรุมอุดมไปด้วยสารอาหารวิตามินและแร่ธาตุสำคัญหลายชนิด เช่น วิตามิน A วิตามิน C โปรตีนหรือธาตุเหล็ก ประโยชน์ของมะรุมเช่น รักษาอาการหวัด ลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด บรรเทาอาการปวด บำรุงร่างกาย สายตา ผิวพรรณ และต่อต้านมะเร็ง สิ่งที่เราต้องระวังการใช้มะรุม เช่น ผู้ป่วยโรคเลือด หญิงตั้งครรภ์ และผู้ป่วยโรคเกาต์ ไม่ควรรับประทานมะรุมมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้การรุนแรงขึ้น หากรับประทานมะรุมติดต่อกันนานๆนะคะ เราก็ต้องตรวจในเรื่องการทำงานของตับด้วย อันนี้พี่ปลาบอกเลย มันเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเรารับประทานอะไรย้ำหลายรอบแล้วนะคะ ของทุกอย่างมีประโยชน์ แต่เราต้องเว้นช่วงการทานและรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม และในการศึกษาปัจจุบันพบว่ามะรุมมีตัวยาสำคัญและสารอาหารจำเป็นหลายอย่าง ที่มีส่วนในการบำรุงร่างกายของเราให้แข็งแรง ป้องกันและบรรเทาอาการเจ็บป่วยได้มากมายเลยค่ะ เรามาดูเลยว่าคุณค่าทางโภชนาการของมะรุมมีอะไรบ้าง มะรุมมีคุณค่าทางโภชนาการอะไรได้บ้างคะ ฝักมะรุมสดปริมาณ100 กรัม ให้พลังงาน 37 กิโลแคลอรี่ ก็อุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C น้ำ ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม คาร์โบไฮเดรต โปรตีน นอกจากนี้ยังมีสารอาหารวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆอีกหลายชนิด ได้แก่ไขมัน ใยอาหาร แคลเซียม ธาตุเหล็ก แมงกานีส โซเดียม สังกะสี วิตามิน B2 B3 B5 B6 และ B9 โอ้โห และประโยชน์ของมะรุมมีอะไรบ้างคะ ประโยชน์มะรุมมีมากมายเลย แต่ก่อนอื่น พี่ปลาอยากจะบอกนะคะ การที่เราจะรับประทานอะไรพี่ปลาเน้นและย้ำแล้วว่าเรารับประทานในปริมาณที่เหมาะสมคืออะไรคะ ไม่มากเกินไป ต้องมีการเว้นช่วงบ้าง และที่สำคัญก็คือเราต้องรับประทานอาหารหลากหลาย และที่สำคัญและของสำคัญก็คือตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าเรามีอะไรผิดปกติเราจะได้รักษาแต่เนิ่นๆ อย่าลืมค่ะ แล้วเรามาฟังประโยชน์ของมะรุมกันว่ามีอะไรบ้าง ประโยชน์ของมะรุมค่ะ มะรุมมีประโยชน์อะไรบ้าง เรามาดูกันเลย ข้อที่ 1 ลดระดับความดันโลหิต จากงานวิจัยพบว่าสารสกัดของฝักและผลของมะรุม ถ้าเราทดลองแล้วสามารถช่วยลดความดันโลหิตได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะพี่ปลาพูดเลยว่าถ้าเราจะลดความดันโลหิตยังไงเราก็ต้องไปปรึกษาแพทย์ และแพทย์ก็จะดูความเหมาะสม ข้อที่ 2 ลดระดับไขมันในเลือด จากการศึกษาพบว่ามะรุมสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดได้ แต่หากรับประทานเพื่อหวังเป็นยาระบายลดน้ำหนักไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะสมนะคะ อันนี้พวกเราต้องใช้ในการดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องด้วย ข้อที่ 3 ใช้รักษาอาการหวัดแก้ไอสำหรับผู้ที่มีอาการหวัด ไอเรื้อรัง มีอาการภูมิแพ้เพิ่มมะรุม อุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง จึงสามารถบรรเทาและรักษาอาการไข้หวัดและอาการไอได้ ข้อที่ 4 รักษาโรคเบาหวาน มีสรรพคุณในการควบคุมระดับของน้ำตาลในเลือดและลดระดับน้ำตาลให้น้อยลง จึงช่วยบรรเทาและชะลออาการของโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดี ส่วนในคนปกติเมื่อรับประทานมะรุมเป็นประจำจะช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวาน ข้อที่ 5 รักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน เพียงนำใบมะรุมมากินเป็นประจำ โดยอาจนำมากินสดๆ หรือนำมาประกอบอาหารก็ได้ จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับเหงือกและฟัน จึงไม่ทำให้มีเลือดออกตามไรฟัน ข้อที่ 6 รักษาโรคขาดสารอาหาร นำมาใช้รักษาโรคขาดสารอาหารในเด็กได้ โดยจะทำให้ร่างกายมีความสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้น เพราะในมะรุมมีสารอาหารหลายชนิดจึงสามารถทดแทนสารอาหารที่ขาดไปได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องรับประทานอาหารอื่นๆ เพื่อเสริมแร่ธาตุสารอาหารให้เพียงพอด้วย ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่ามะรุมอีกครั้งมีประโยชน์มาก แต่เราจะไม่รับประทานอะไรจนมากเกินไป และที่สำคัญถ้าใครมีโรคประจำตัวอยู่นะคะ จะต้องปรึกษาแพทย์อย่างตลอด แล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปี ข้อที่ 7 กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด พี่ปลาบอกเลยว่ามะรุมมีสรรพคุณในการบำรุงเลือด จึงช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้เป็นอย่างดี ทั้งยังสามารถจะรักษาอาการของโรคโลหิตจางได้ด้วย ข้อที่ 8 บรรเทาอาการปวด ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหลัง ปวดตามข้อ หรือปวดส่วนไหนของร่างกายก็ตาม มะรุมจะช่วยลดอาการปวดตามกล้ามเนื้อและกระดูกได้เป็นอย่างดี รวมถึงช่วยลดอาการอักเสบได้ดีด้วย ข้อที่ 9 บำรุงร่างกาย อันนี้สำคัญเลยนะคะพี่ปลาบอกเลย มะรุมสามารถรับประทานช่วยปรับฮอร์โมนให้ร่างกายเป็นปกติ ทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เกิดความผ่อนคลาย พร้อมทั้งช่วยซ่อมแซมร่างกายในส่วนที่สึกหรอหรือบอบช้ำ ให้ฟื้นฟูและกลับมาทำงานได้อย่างปกติรวดเร็วขึ้น ข้อที่ 10 บำรุงผิวให้สวยใส อันนี้สำคัญมากๆ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ทำให้ผิวพรรณเนียนนุ่มกระจ่างใส ผิวเนียนดูอ่อนเยาว์และปราศจากริ้วรอย ซึ่งเป็นการบำรุงผิวพรรณตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก เพราะฉะนั้นใครที่อยากมีผิวสวย มีสุขภาพที่ดี มะรุม ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกัน ข้อ 11 บำรุงสายตา มีวิตามินเอสูงมาก จึงสามารถช่วยรักษาอาการผิดปกติที่เกี่ยวกับดวงตาได้ ทั้งยังช่วยบำรุงสุขภาพดวงตาให้แข็งแรง ป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตา รวมถึงโรคต้อในตา โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานจ้องหน้าจอคอมเป็นเวลานาน ซึ่งอาจทำให้ดวงตามีอาการเหนื่อยล้า ตาแห้ง และพร่ามัวได้ ข้อ 12 ต่อต้านมะเร็ง พี่ปลาบอกเลยนะคะ ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในมะรุม จึงสามารถต่อต้านการเกิดโรคมะเร็ง ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ ไอเดียการใช้มะรุมเพื่อสุขภาพ 1. ต่อต้านมะเร็ง เราก็นำมะรุมมาต้มกับน้ำแล้วดื่มเป็นประจำ ช่วยปกป้องจากโรคมะเร็งร้าย ส่วนผู้ป่วยโรคมะเร็ง การดื่มน้ำมะรุมควบคู่ไปกับการรักษาทางการแพทย์ ก็จะทำให้ผลได้ดีขึ้น แต่ย้ำนะคะ ต้องไปตรวจกับแพทย์ แล้วก็ให้ท่านเป็นผู้พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง 2. ช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น นำดอกมะรุมมาต้มกับน้ำแล้วนำมาดื่มเป็นประจำ สังเกตได้ว่าอาการนอนไม่หลับจะค่อยๆหายไป นอนหลับได้สนิทมากกว่าเดิม 3. แก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย นำเปลือกต้นมะรุมมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ นำมาทำเป็นลูกประคบ โดยการนึ่งให้ร้อน จากนั้นก็นำมาประคบให้ทั่วตามบริเวณที่มีอาการปวด เพียงเท่านี้ก็จะช่วยแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้แล้ว ข้อที่ 4 แก้โรคผิวหนัง สกัดน้ำมันจากเม็ดมะรุมจะทำให้ทาบริเวณผิวหนังที่มีอาการ จะช่วยแก้ผิวแห้งและรักษาโรคเชื้อราบนผิวหนังได้ดี นอกจากนี้ยังทำให้ผิวพรรณมีความนุ่มชุ่มชื้นและมีสุขภาพผิวที่ดี ข้อ 5 ขับลม นำเปลือกต้นมะรุมมาต้มกับน้ำสะอาดและนำมาดื่มเป็นประจำเช้าเย็นเพื่อช่วยให้ขับลม ทำให้เรือและช่วยควบคุมธาตุอ่อนได้ ข้อที่ 6 รักษาโรคหูน้ำหนวก นำน้ำมันมะรุมมาหยอดหู จะช่วยให้บรรเทาและรักษาการให้ทุเลาลงจนหายเป็นปกติในที่สุด นอกจากนี้ยังช่วยฆ่าพยาธิในหูและรักษาการเยื่อบุหูอักเสบได้เช่นกัน ข้อที่ 7 ช่วยให้ขับถ่ายดีขึ้น นำเมล็ดมะรุมมาทานวันละเม็ดก่อนนอน จะช่วยแก้อาการท้องผูกและทำให้ขับถ่ายในตอนเช้าได้อย่างสม่ำเสมอ แต่เมื่อระบบการขับถ่ายทำงานได้เป็นปกติแล้วก็ให้หยุดทานทันที ข้อที่ 8 รักษาแผลสดที่มีแผลไม่ใหญ่มาก นำใบมะรุมมายีหรือโขลกจนละเอียดแล้วนำมาโปะไว้ที่แผล ซึ่งจะช่วยรักษาแผลสดให้หายเร็วขึ้น และยังช่วยป้องกันการติดเชื้อ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกด้วย ส่วนใครที่มีน้ำมันมะรุมนะคะ ก็อาจจะมาทาแผลแทนได้เหมือนกัน ข้อที่ 9 แก้อาการผมร่วง นำน้ำมันมะรุมมานวดให้ทั่วศีรษะเป็นประจำ จะทำให้อาการผมร่วงลดน้อยลง พร้อมกับบำรุงรากผมทำให้มีความแข็งแรงมากขึ้น เป็นผลให้เส้นผมแข็งแรงมากกว่าเดิม และไม่หลุดร่วงง่าย ข้อที่ 10 ลดความดันโลหิต นำใบมะรุมสดๆมาตำนะคั้นน้ำผสมกับน้ำผึ้งกิน หรือนำยอดและรากมาต้มน้ำดื่มวันละ2ครั้งเช้าเย็นสามารถช่วยลดความดันโลหิตได้ การที่เรากินมะรุมเพื่อสุขภาพนะคะ ก็จะมีแกง อ่อมยอดมะรุม แกงส้มมะรุม โอ้โห มันสุดยอดมากเลยเนาะ แล้วก็มีต้มจืดมะรุม ไข่เจียวมะรุม สิ่งที่เราต้องระมัดระวัง 1. มะรุม อาจจะมีผลต่อผู้ป่วยโรคเลือด เพราะทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่าย ต้องสำคัญเราต้องระวังเลยนะคะ 2. ผู้ป่วยโรคเกาต์ไม่ควรรับประทานมากเกินไป เพราะจะทำให้เกิดผลเสีย และก็สิ่งที่สำคัญก็คือถ้าใครมีโรคที่จะต้องตรวจรักษาก็ต้องไปตรวจพบแพทย์ว่ารับประทานได้หรือไม่ ข้อที่ 3 สำหรับผู้ที่รับประทานมะรุมต่อเนื่องเป็นเวลานานควรตรวจการทำงานของตับ เนื่องจากผู้ป่วยบางรายที่ใช้มะรุมติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน อาจจะพบว่ามีเอนไซม์สูงเพื่อป้องกันนะคะ ข้อที่ 4 ควรเลือกใบที่ไม่แก่หรือไม่อ่อนเกินไป รับประทานสดๆ และไม่ถูกความร้อนมากเกินไปเพื่อให้ได้ประโยชน์เต็มที่ละค่ะ เห็นไหมคะ ถึงตอนนี้เราจะเห็นเลยว่ามะรุม มีประโยชน์มากมายเลย แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ เราต้องทานให้ถูกวิธี เราต้องปรึกษาแพทย์ ถ้าเราสงสัยว่าเราจะทานมะรุมได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถึงจะมีประโยชน์กับร่างกายของเรามากที่สุด ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ